มีข้อสงสัยนะคะว่าเหตุใดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะจึงกลัวการตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายระบบระบายน้ำของกทมทั้งที่เป็นเรื่องปกติที่ควรจะทำหรือว่าผู้ว่ากทมนะคะมีความลับอะไรซุกซ่อนอยู่เราจะไปติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
คอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เรื่องทำไมกทมกลัวทดสอบน้ำท่วมโดยลมเปลี่ยนทิศ ผมเห็นข่าวหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครธีรชนมโนมัยพิบูลออกมาตีโพยตีพายคัดค้านการทดสอบระบายน้ำวันที่ 5 และ 7 กันยายนของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ซึ่งจะทดสอบการระบายน้ำในคลองที่ขุดแล้วในพื้นที่ฝั่งตะวันออกและตะวันตกของกรุงเทพมหานคร โดยอ้างความไม่พร้อมสารพัด กลัวฝนจะตก ฟังแล้วตลกสิ้นดี ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสุขุมพันธ์อ้างว่า สัปดาห์หน้ามีพยากรณ์ว่าฝนจะตก 60% ของพื้นที่ จึงเป็นห่วงว่าฝนจะตกหนักในช่วงทดสอบ ทั้งที่กรุงเทพมหานครฝนก็ตก 40-60% ของพื้นที่ทุกวันอยู่แล้ว และเป็นห่วงคลองลาดพร้าวจะระบายน้ำไม่ทันเพราะยังไม่ได้ขุดลอก เห็นข้ออ้างของผู้ว่ากทมแล้วคนกรุงก็ชักสงสัยว่าผู้ว่ากทมคิดอะไรมีอะไรลับลมคมในหรือทำไมกลัวการทดสอบระบบระบายน้ำ มีอะไรซ่อนเร้นหรือไม่ หรือกลัวการทดสอบระบบระบายน้ำของกบอ.ครั้งนี้จะไปเปิดเผยความลับอะไรของกทม.ออกมาเลยออกมาคัดค้านกันอย่างหนัก ผมเห็นด้วยกับคุณอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยา กรรมการผู้ช่วยเลขานุการกบอ.ที่บอกว่าการทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบการไหลของน้ำเพื่อดูว่าหลังจากที่มีการขุดลอกคูคลองต่างๆในกทม.แล้วยังมีจุดไหนที่ติดขัดบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้น้ำท่วมจริงๆถ้าน้ำในคลองบางจุดยังไหลไม่สะดวกจะได้รู้และแก้ไข ถ้ามีฝนตกหนักก็หยุดทดสอบได้ แต่ฝนที่ตกในกทม.ไม่รุนแรงถึงขั้นทำให้น้ำท่วม ถ้าอย่างนั้นผู้ว่ากทม.หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรกลัวอะไรจึงค้านการทดสอบ วันศุกร์ที่แล้วนักข่าวไปถามว่ากทม.พร้อมจะให้ความร่วมมือกับกบอ.หรือไม่ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ตอบอย่างมีอารมณ์ว่า พร้อมจะให้ความร่วมมือ เมื่อนักข่าวถามย้ำว่าเห็นด้วยกับการทดสอบระบายน้ำของกทม.หรือไม่ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ตอบเพียงว่าพร้อมให้ความร่วมมือแต่ยังมีข้อกังวลและห่วงใย ข้ออ้างของผู้ว่ากทม.ฟังแล้วไม่มีเหตุผลไม่มีน้ำหนักการทดสอบระบบระบายน้ำที่รัฐบาลลงทุนไปหลายหมื่นล้านบาท เป็นเรื่องปกติที่ต้องทำ ระบบป้องกันภัยทุกระบบเมื่อติดตั้งเสร็จก็ต้องทดสอบเพื่อดูประสิทธิภาพ สำหรับการทดสอบการระบายน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร ผมว่ายิ่งจำเป็นควรต้องทดสอบทุกระบบทุกคูคลองเพื่อพิสูจน์ว่ามีการขุดลอกจริงสามารถระบายน้ำได้จริงโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำกทม.ผมว่าต้องทดสอบให้ครบชุด อย่าปล่อยให้มีเครื่องสูบน้ำดัมมี่แบบน้ำท่วมกรุงปีที่แล้วมีแต่ท่อแต่ไม่มีเครื่องสูบน้ำเหมือนกล้องวงจรปิดดัมมี่ของกทม.ที่อื้อฉาว ถ้าจะทดสอบระบบป้องกันน้ำท่วมให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดต้องทดสอบให้ใกล้เคียงกับน้ำท่วมปีที่แล้วถ้ามีน้ำทะเลหนุนมีฝนตกหนักก็ยิ่งดีจะได้รู้ว่ากทม.ป้องกันน้ำท่วมได้จริงหรือไม่ ผลการทดสอบมันจะประจานเอง การขุดลอกคูคลอง ผู้ว่ากทม.ก็เป็นห่วงว่าคลองลาดพร้าวที่มอบหมายให้กระทรวงวิทย์รับผิดชอบ ยังไม่มีการขุดลอกเลยแต่ที่ท่อระบายน้ำของกทม.ที่อุดตันในเขตที่เคยน้ำท่วม หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรกลับไม่พูดถึง หลายพื้นที่ยังมีประชาชนร้องเรียนว่ากทม.ยังไม่ได้ลอกท่อระบายน้ำเลย ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมจนถึงวันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์กล้าสาบานไหมว่าขุดลอกท่อระบายน้ำหมดแล้ว ยิ่งฟังก็ยิ่งงงๆไม่รู้ว่าผู้ว่ากทม.กลัวอะไร จึงคัดค้านการทดสอบระบบระบายน้ำท่วมกทม.ของกบอ.ทั้งที่ลงทุนไปหลายหมื่นล้านบาท ตอนหลังเห็นเสียงอ่อยว่าเห็นด้วยแต่เป็นห่วงท่ามกลางความสงสัยของคนกรุงเทพมหานครว่าผู้ว่ากทม.ห่วงอะไร การทดสอบครั้งนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกว่าทดลองระบายน้ำแค่ 30% ของคูคลองเท่านั้น ยังมีคนค้านเสียงหลง แต่ผมสนับสนุนให้มีการทดสอบไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้ระบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ทดสอบคราวหน้าผมว่าปล่อยน้ำเพิ่มเป็น50%จะได้รู้กันว่าน้ำท่วมกรุงเทพมหานครความบกพร่องอยู่ที่ใคร